ทองเกียรติทองปลอมเอาไปเข้าร้านทองเดี๋ยวนี้ทันทีเลย
วันนี้ลุงแม็กมาทำบุญไหว้พระครับ
มาจากร้านทองกวางศิลป์
เพิ่นจับสลากได้ทองครับ
เพิ่นรับประกันคุณภาพ ท่าน
คือโชคดีแท้
เดชาชัย
ได้ทองคำ
โอ้ ไม่มีซองมีตลับ
โชคดี โชคดี โชคดีครับ
สี่รางวัลอยู่ในนี้
เป็นเอาบุญครับ มื้อนี้มีบุญ น่าจะเป็นบุญผะเหวด
เหลืออยู่สองรางวัลเด้ออยู่นี่เด้อ
อำเภอบ้านไผ่
ผู้ใดจับได้ทองมาเอาเลย
มีการจับสอยดาวการกุศลครับ
ทองคำ
20 บาทนะครับ บรรยากาศ
ส่วนบัตรท่านเจ้าอาวาสท่านเก็บไว้แล้ว
บรรยากาศครับ มีการจับสลากได้ทองคำไปแล้วครับ โอ้ คือโชคดีแท้
มอบให้จริง
เดี๋ยวพาไป
ๆ ไม่ได้โม้ สมรักคำสิงห์รับประกันเต็มตัว
ครับ พาไปเบิ่งการจับฉลากครับ
แหวนทองคำ เป็นทองคำแท้ ขายก็ได้ จำนำก็ได้ บ่เสีย สส มามอบรางวัล เอารางวัลใส่กระเป๋าเพิ่ม
โอ้ เข้าแถวยาวเหยียดครับผม
รางวัลจากท่าน สส
อนุโมทนาบุญนำเด้อคุณแม่ครับ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
เป็นก๋วยเตี๋ยว
และกาต้มน้ำไฟฟ้า ให้ท่าน ผอ. เอารางวัลลงใส่กระบะ ให้ท่านได้ลุ้นกันเพิ่มเติมอีก
ส้มตำ
เพราะว่ามีเจ้าภาพน้ำยารางวัลมาเพิ่ม
ขนมจีน
ได้เอารางวัลขอใส่เพิ่ม สององค์อาจจะชัยพลรัตน์เพิ่นเพิ่มเติมรางวัลเข้ามา
บรรยากาศการจับสลากรางวัลนะครับ สอยดาว โอ้ พี่น้องเพิ่นก็มาร่วมทำบุญหลายเนาะ เดี๋ยวเราจะมา
นี่แหละรางวัลของเรา ลงกันให้เห็นเห็น ให้เบิ่งให้เห็นเลย ปัจจิวา โอ้ย เอามาเพิ่มใหม่เท่าใดเท่าใดก็บ่เฮ็ดเบอร์เพิ่ม เนี่ย เพิ่นเอามาเมื่อเช้าสองอันก็เฮ็ดเบอร์เพิ่มสองอันใส่ให้เห็น
โอ้ รางวัลใหญ่ทีวี
ได้การันตีโดยท่าน ผอ. ศาสตร์ศิลป์ฝ่ายศูนย์ หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว
กับกาต้มน้ำไฟฟ้า อย่างละหนึ่งรางวัลจากท่าน สส องอาจ ฉัตรชัยพลรัตน์
แม่พาไปฟังเทศน์ครับ ในศาลาเพิ่นมีเทศน์ครับพี่น้อง ฟังเทศน์ฟังธรรม แม่ที่เขาไปฟังเทศน์ครับ
คือว่าเดี๋ยวนี้นั่นบุญพระน้องนางสร้าง มาเน่าปางน้ำพี เหมือนแต่เพียงซ้ำนี้ที่จะมาห้างสวรรค์สนองพระน้องนาง
บุญผะเหวดครับ
ว่ายังไงง่ายคือพระน้องนาง
วัดจันทรประสิทธิ์ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น
พระน้องนางผุสดี
บอกอยู่นี่ เสด็จพี่นั่นหมายความว่ากระหม่อมฉันสิตายจากสวรรค์ตอนที่เสด็จพี่
แม่นเจ้าสิตายก่อนเพลนี่ล่ะผุสดี
มันสั่งว่าจังใดนี้คันว่าจังซั่นก็คือจังหวัดจังพี่กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่เสด็จพี่
คือวันคือพี่ ย้อยย้อยย้ำยางอยู่เลย
เอ้ยเสียแต่ถ้าเป็นเบาหวานกับความดันเท่านั้นล่ะ
หนาวไปไหนก็เฮียย้อยครับ
ธรรมดาล่ะเสด็จพี่เอ้ยเป็นจังใด เออจังว่ากันด้วยจังว่าจังพี่กินข้าวแซ่บนอนหลับจังใดค่อยว่ากระหม่อมฉันเสียลงเสียหายตายเสียจากแสดงว่าองค์นั้นเปิดบุญจากเมืองสวรรค์ต้องลงไปสร้างไม่สติ
เมืองสวรรค์นี่ว่าเป็นเมืองสร้างเมืองแปลงคน เมืองมนุษย์เป็นเมืองสร้างเมืองแปลงคนคือพ่อใหญ่แม่ใหญ่อำเภอบ้านไผ่ วัดจันทร์ประสิทธิ์ของเฮามื้อนี้ล่ะเพิ่นมาสร้างมาแปลงเอาบุญแล้วเพิ่นก็ปรารถนาขึ้นสวรรค์สนองพระน้องนาง
โอ้ บัดนี้ นะ โอสติ งาวันพระ
วัดจันทรประสิทธิ์ก็เป็นโรงเรียนพระครับ ปริยัติ ธรรมวัดจันทรประสิทธิ์แผนกสามัญศึกษา สำนักเขตการศึกษา พระ ปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเขต7สำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ก็คือก็เป็นโรงเรียนพระครับผม มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับพระ นะครับแผนกสามัญศึกษา ลุงแม็กก็บ่รู้จักปานใดดอกครับ เกี่ยวกับ การจัดการศึกษาของโรงเรียนพระนะครับเนาะรู้แต่ว่าเพิ่นมาสอบ เพิ่นมาเรียนอยู่นี่ครับ ประโยค1ประโยค2ประมาณนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วลุงแม็กจะไปร่วม ทำกิจกรรม กับทางวัดนะครับ แล้วจะไปซอยดาว100 บาท
พัดลมเบอร์16
ก็จะได้รางวัลยังบ่
แล้วเบอร์15ก็มอบแล้ว
เดี๋ยวรอ มาลุ้นกับลุงแม็กเลยครับว่าจะได้รางวัลยังบ่ครับ สอยดาว สอยดาวการกุศล100 บาท
เท่าไหร่พ่อ
100 บาทนะครับ ก็ลุ้นรางวัลนำลุงแม็กได้ครับว่า 100 บาทเนี่ยจะได้เท่าใดนะครับ
ที่ทางคณะกรรมการ
ได้รางวัลอย่างแน่เนาะ เนี่ยนะ
คุณพ่อปิติ ติยาเดชาชัย ว่าจะนำสิ่งใดตอบแทนมาลัยน้ำใจของคุณญาติคุณโยม คนละ 100 200 มาลุ้นรางวัล
มาลุ้นรางวัลนำลุงแม็กครับ
ไปถึงบ้าน
เดี๋ยวมาจับรางวัลอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวลุงแม็กจับรางวัลครับ
ตั้งเลยเด้อพี่ ตั้งบ่
แม่เราซื้อฉลากแล้วเรามาจับรางวัลตรงนี้แม่นบ่
ใช่จ้ะ ซื้อฉลากนี่เราจับนี่ใส่เลย
เอาจักอันแม่นี่ เอาจักอัน
อันละ
อ๋อ อันละอัน บัตรละอัน บัตรละหนึ่งอัน
นี่
ลุงแม็กซื้อ ลุงแม็กหนึ่ง สอง ห้าอันเนาะ ห้าอัน
อะไรอีก เดี๋ยว
บัตรละอันครับ มีห้าบัตร เท่ากับหยิบห้าอัน ลุงแม็กหยิบแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นกำลังไปจับ
เดี๋ยวมารอลุ้นรางวัลนะครับวันนี้ครับ
จักรยานได้รับความอุปถัมภ์จากร้าน ส.เจริญศิลป์
รอลุ้นรางวัลนะครับ
คุณพเวเทศมหาชาติ
เอาเข้าไปเลยทางคุณเถอะ คิดมอง
ใช่ แต่ว่ารออีกเก้ารางวัล
รางวัลไหนรางวัลอย่างนี้นะ
เพิ่นมาตั้งโรงทาน
ไม่ได้เมา
สามโรงทานได้พัด
มาเอารางวัลอะไรดี
โรงทานของคุณขับพันก็ได้ โรงทานของตลาด 123 ก็ได้ โรงทานจากบ้านห้วยคำก็ได้
ได้อะไรบ้างนะ ได้อะไรบ้าง
คนใจดีได้รับสิ่งตอบแทนกลับคืนไป เหลือแต่โรงทานพออีก
เสื้อยืด
อยู่
ลุงแม็กได้พัดลมนะครับ ลุงแม็กได้พัดลมนะครับ
เฮ้ เฮ้ พัดลม
พัดลมเบอร์ 10 ค่ะ
ลุงแม็กได้พัดลมนะครับ ลุงแม็กได้พัดลม
ให้ครบทุกเบอร์ก่อนลูก
ลุงแม็กได้พัดลม
จัดให้ครบทุกเบอร์ก่อน เตรียมไว้ก่อน พัดลมเบอร์ 10 อยู่ด้านใน
นะครับ โอเคครับ ไปรับรางวัลครับ <laughs> ลุงแม็กได้รางวัลนะครับ รางวัลใหญ่คือพัดลมนะครับ เดี๋ยวเรารับรางวัลตรงนี้นะครับ
ลมออกอีกแล้วเด้อ เบอร์ 10
ลุงแม็กโชคดี
เช็ครางวัลดูว่าครบ 10 หรือไม่
เป็นพัดลม พัดลมเบอร์ 10
ห้าเหรอ เจ้าของโรงทานครอบครัวพืชสิงห์พร้อมด้วยคณะ